ที่เห็นอยู่ตรงหน้า ของท่านผู้ชมนี้ก็คือ แหลกนะครับ แหลกนะครับ แหลกทำหน้าที่อะไรนะครับ เวลาเราหมุนพวงมาลัยนะครับ หมุนพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้ เวลาเราหมุนพวงมาลัยนะครับ มันทำหน้าที่ในการเลี้ยว ล้อนะครับ ตามการควบคุมของคนขับนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำการนะครับ ซ่อม แหลกนะครับ ซ่อมแหลกตัวนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องเท้าความก่อนว่า แหลกที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ เป็นแหลกน้ำมันนะครับ เป็นแหลกยุคเก่านะครับ สำหรับปัจจุบันนี้นะครับ รถ จะมีแหลกอยู่2แบบนะครับ แบบแรกเป็นแบบดึกดำบรรพ์นะครับ ก็คือเป็นแหลกน้ำมันนะครับ ใช้ปั๊ม power นะครับ ต่อสายพานกับเครื่อง แล้วก็ปั่นน้ำมันเข้ามานะครับ ที่สมองแหลกตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะทำการจ่ายน้ำมันไปในกระบอกสูบตรงนี้นะครับ เพื่อนะครับผ่อนแรงนะครับ ผ่อนแรงเวลาผู้ใช้รถนะครับ หมุนพวงมาลัยนะครับ เนี่ยเราหมุนพวงมาลัยแกนพวงมาลัยจะมาต่อเข้าตรงนี้นะครับ หมุนพวงมาลัยนะครับทำให้เบาแรงนะครับสำหรับรถที่ไม่มีปั๊ม power ไม่มีแหลก power นะครับ ก็ยังจะมีแหลกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะไม่มีระบบpower เข้ามาช่วยนะครับ อันนั้นก็คือเป็นดึกดำบรรพ์ของจริงนะครับ ก็จะทำให้หนักนะครับ ก็สำหรับแหลกตัวนี้นะครับ เป็นแหลกของ Honda Civic ปี 1992 นะครับ คือมีอาการแหลกรั่วมา ดูยังไงว่ารั่วนะครับอันนี้คือมันเสียแล้วนะครับ ผมก็เลยตัดเพราะว่ายังไงก็ต้องแกะอยู่แล้ว ดูนี่ครับ เนี่ย มันจะมีน้ำมันเนี่ยฮะ เห็นไหม น้ำมันจะรั่วออกมาจาก เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ย น้ำมันมันจะรั่วออกมาจากตรงนี้นะครับ แกนแหลกนะครับ แกนแหลก จะมีซีลอยู่ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ข้างในนี้จะเป็นกระบอกสูบนะครับ กระบอกสูบเหมือนปั๊มไฮดรอลิก เหมือนตัวแกนไฮดรอลิกทั่วไปนะครับ เวลาเราหมุนตรงนี้นะครับ เนี่ย เวลาเราหมุนนะครับ เนี่ย รั่วมากมายนะครับ เนี่ย รั่วตรงเนี้ยมันจะเป็นท่อระบายลมนะครับ แต่ว่าอันนี้น้ำมันได้เข้าไปในท่อเรียบร้อยแล้วแปลว่ารั่วแบบมหันตภัยมากนะครับ ก็ทำการเอามาซ่อมนะครับ แหลกตัวนี้นะครับ เป็นแร็คน้ำมันนะครับ การรั่วของแร็คเนี่ยมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ ข้อเสียอย่างแรกก็คือว่าน้ำมันในกระปุก power เราเนี่ยมันจะหายไปนะครับมันจะหายใช้ไปสักอาทิตย์หนึ่งสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันในกระปุก power ก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าเวลาเราหมุนเนี่ยปั๊ม power อัดเข้ามาที่ในสมองแร็คเนี่ยสมองแร็คก็จะจ่ายมาที่กระบอกสูบนะครับ และแต่ว่ามันได้รั่วทิ้งไปน้ำมันก็จะหายไปนะครับ ข้อ2ก็คือว่า แร็คมันไม่มีแรงนะครับปกติเคยหมุนเบาเท่านี้นะครับพอมันเริ่มรั่วแล้วเนี่ย แรงอัด ในกระบอกสูบเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับทำให้รู้สึกว่าพวงมาลัยมันหนักขึ้นทั้งที่มีปั๊ม power อยู่นะครับก็ เราจะมาทำการรื้อซ่อมกันครับวันนี้ ขออนุญาต รื้อสักครู่นะครับเดี๋ยวผมบอกขั้นตอนการรื้อคร่าวๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวบอกอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตัวนี้จะไปเกาะกับคอม้าที่ล้อเรานะครับที่ล้อรถเรานะครับส่วนนี้มาถึงตรงนี้นะครับเรียกว่าลูกหมากแร็คตัวนอกนะครับ ส่วนนี้มาถึงตรงนี้นะครับเรียกว่าลูกหมากแร็คตัวในหรือบางคนบางท่านเรียกว่า ไม้ตีกลองนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นจอย นะครับเนี่ย เป็นจอย เคลื่อนไหวได้นะครับ เราต้องรื้อตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับดำๆตรงนี้เรียกว่าสมองแร็คนะครับสมองแร็คนะครับก็คือมันจะเป็นเหมือนวาล์วนะครับเวลาเราหมุนเนี่ย มันจะคอยเปลี่ยนทางน้ำมันนะครับเปลี่ยนทางน้ำมันว่าไปช่วยทางไหนทางไหนไปเบาฝั่งไหนไปหนักฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะสมองแร็คนะครับ ส่วนตรงนี้คือยางหุ้มแร็คนะครับ ยางกันฝุ่นแร็คนะครับ ที่เราจะรื้อออกมาคือต้องถอดชิ้นนี้ชิ้นนี้นะครับแล้วก็ถอดแกนแร็คตัวนี้ออกมานะครับ โอเคครับขออนุญาตทำการรื้อสักครู่ เนี่ยครับโดยธรรมชาตินะครับโดยธรรมชาติของแร็คน้ำมันเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ตรงนี้ ไปถึงช่วงนี้นะครับในเนี้ยจะเป็นกระบอกสูบนะครับจะมีลูกสูบแบนๆอยู่ในนี้นะครับ คอยเลื่อนไปเลื่อนมาตามแรงดันของ น้ำมัน power นะครับเพื่อผ่อนแรงของเรานะครับตั้งแต่ส่วนนี้มานี้นะครับจะเป็นระบบเฟืองสำหรับบังคับเลี้ยวนะครับ ส่วนนี้เป็นสมองแร็คนะครับ ตั้งแต่ส่วนนี้ นะครับมาถึงช่วงนี้ของแร็คนะครับจะต้องไม่มีน้ำมันเข้ามานะครับถ้ามีน้ำมันเข้ามาแปลว่าแร็คอันนั้นรั่วครับอย่างเงี้ยเนี่ยมีน้ำมันเข้ามา เนี่ยผมเทออกมาให้ดู เนี่ยฮะ แปลว่าแร็ค มันรั่วนะครับ ส่วนที่มีน้ำมันนะครับจะมีแค่ตรงสมองแร็คตรงนี้นะครับ จะไม่มีรั่วลงมาข้างล่างนี้นะครับจะอยู่แค่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะครับ กับช่วงนี้นะครับน้ำมันจะอยู่แค่2ช่วงนี้ ส่วนนี้จะมีแค่จาระบีคอยหล่อลื่นนะครับ เป็นตัวหล่อลื่น ฟันเฟืองนะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ย อันนี้เป็นสมองแร็คนะครับเนี่ยมันก็จะมีซีลนะครับ ซีลคอยกันไม่ให้น้ำมันลงไปข้างล่างนะครับ เนี่ย นะครับ เป็นฟันเฟืองนะครับเวลาเราหมุนเนี่ยครับมันจะเป็นฟันเฟืองแบบนี้นะครับ จะมีแค่จาระบีอันนี้จาระบีเริ่มหายแล้วเพราะว่า มันโดนน้ำมันละลายมันไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เนี่ย จะเป็นตัวมันจะเกาะอยู่กับแร็คแบบนี้นะครับเนี่ย จะเป็นตัวตั้ง นะครับ จะมีน็อตแล้วก็สปริงนะครับ มีน็อตแบบนี้นะครับ เนี่ย คอยกดให้นี่มันแนบกับตัวนี้เป็นตัวประคองแร็คเป็นตัวประคองแกนแร็คนะครับ ไม่ให้ดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็สามารถปรับตั้ง ความแน่นของแร็คได้ด้วยนะครับ จริงๆก็ควรจะตั้งในระดับที่ ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติถ้าปรับแน่นไปมันก็จะ ไม่ลื่นนะครับ สำหรับการถอดแกนแร็คออกมานะครับ แกนแร็คนะครับคือตัวนี้นะครับแกนแร็คคือตัวนี้นะครับเนี่ยคือตัวนี้ จะต้องถอดไม้ตีกลองนะครับทั้งสองข้างนะครับ แล้วแกนแร็คจะออกได้ฝั่งเดียวนะครับ คือออกฝั่งกระบอกสูบนะครับ ออกไปฝั่งนี้นะครับ สำหรับ นะครับ ตัวล็อกฝั่งนี้นะครับ สำหรับตัวล็อกฝั่งนี้นะครับ แร็คบางรุ่นบางค่ายนะครับ จะเป็น น็อตนะครับเป็นน็อต ใหญ่นะครับล็อกจะเป็นเกลียวล็อกแต่บางรุ่นนะครับอย่างแร็ครุ่นนี้นะครับจะเป็นกิ๊บล็อกอยู่ข้างในนะครับเราต้องคลายกิ๊บก่อนนะครับถึงจะเอาชุด ลูกสูบออกมาได้นะครับ ในชุดลูกสูบตรงนี้ก็จะมีซีล อยู่เหมือนกัน นะครับ ส่วนนี้ก็จะมีซีลอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันมันมาที่ห้อง ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ระบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกิ๊บ กลมๆแบบนี้นะครับ มันจะล็อกอยู่ตรงนี้นะครับล็อกอยู่ตรงนี้ให้เรางัดกิ๊บตัวนี้ออกนะครับถึงจะเอาส่วนนี้ออกมาได้นะครับอย่างที่ผมบอกตอนแรกแกนแหลกกับลูกสูบแหลกมันจะออกได้ฝั่งนี้เท่านั้นนะครับฝั่งกระบอกสูบตัวนี้นะครับมันจะออกได้ฝั่งนี้เท่านั้นนะครับ พอเรางัดกิ๊บออกนะครับ เราก็จะถอดแกนแหลกออกมาได้เลย อย่างนี้นะฮะ เนี่ย เนี่ยฮะ อันนี้คือกระบอกสูบนะครับข้างในประมาณตำแหน่งนี้นะครับ จะมีซีลอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนั้นถ้า ซีลมันเสื่อมเหมือนโช้คมอไซค์ครับ ถ้ามันเสื่อมโช้คก็รั่วถูกไหมไอ้นี่ก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าซีลข้างในมันเสื่อมเนี่ย น้ำมันก็จะรั่วมาฝั่งนี้ได้เหมือนกันคือโดยปกติฝั่งนี้คือต้องแห้งนะครับถ้าซีลตัวนี้รั่วเราต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้ จะเป็นแกนแหลกนะครับ จะเป็นแกนแหลก ที่ผมบอกตอนแรกว่านะครับลูกสูบแหลกคืออะไรนะครับคือตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งอยู่ในห้องดำๆนี้นะครับ แล้วก็ แรงดันน้ำมัน power จะเข้า2ท่อนี้คอยสลับกันนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพอเราเลี้ยว ฝั่งขวาปุ๊บน้ำมันก็จะมาดันฝั่งนี้ดันลูกสูบฝั่งนี้เพื่อช่วยผ่อนแรงเรานะครับพอเลี้ยวฝั่งซ้ายน้ำมันก็จะเข้ารูนี้นะครับเข้ามารูนี้มาดันตรงนี้นะครับให้แหลกไปทางโน้นนะครับ เพื่อช่วยผ่อนแรงเราตรงนี้นะครับก็จะมีซีลเหมือนกันแต่เป็นซีลแบบแข็งนะครับเราต้องเปลี่ยนด้วยเหมือนกันตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมงัดให้ดู เป็นซีลแบบแข็งนะครับเราต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อันนี้เราถ้าเรามีอะไหล่แล้วนะครับสามารถงัดเสียไปได้เลยนะครับงัดพังไปได้เลย เพราะว่าถ้าตัวนี้มันเก่ามันสึกอย่างเงี้ย ก็ทำให้แหลกไม่มีแรงนะครับ เพราะว่าแรงที่ดันมามันทำให้มันเล็ดลอดไปได้นะครับ แรงในการหมุนก็จะไม่มีนะครับ จะมีซีลแข็ง ตัวแรกตัวหนึ่งนะครับแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งข้างในนะครับ มี2ตัวนะครับดูให้ดี2ตัว ตัวหนึ่งจะเป็นซีลนิ่มนะครับ จะเป็นนิ่มนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็พอรื้อออกมาแล้วก็สำรวจ แกนแหลกนะครับว่า ยังมีความเงางามอยู่ไหมนะครับมีร่องรอยไหม เหมือนโช้ครถมอเตอร์ไซค์ครับถ้ามันมีรอยมีแผลอย่างเงี้ยถึงเราเปลี่ยนไปมันก็จะน้ำมันมันก็จะกักไม่อยู่นะครับ เนี่ยเราเช็คดูสภาพโอเคครับสภาพส่วนนี้นะครับเป็นรอยไม่เป็นไรนะครับเพราะส่วนนี้ไม่ได้อยู่ในช่วงที่มีน้ำมันนะครับส่วนที่อยู่ในช่วงที่มีน้ำมันจะอยู่ช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับช่วงนี้มาถึงช่วงนี้นะครับถ้าช่วงนี้สวยเนี่ย ซ่อมยังไงก็จบนะฮะถ้าช่วงนี้สวยเงางามซ่อมยังไงก็จบนะครับ แล้วก็ ซีลอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ในระบบ rack แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับแต่โดยธรรมชาติของ rack นะครับ จะมี rack อยู่2จะมีซีลอยู่2ช่วงช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้นะครับส่วนของตัวนี้ซีลจะมี2ที่นะครับ มีตัวใหญ่ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวเล็กอยู่ในนี้นะครับมันเป็นซีลนิ่มๆนะครับ เวลาถอดใส่นะครับ ซีลมี2ฝั่งนะครับมีฝั่งที่มีร่องนะครับแล้วก็ฝั่งที่ตันนะครับ ให้ใส่ฝั่งที่ตันเข้าไปข้างในนะครับอย่าใส่กลับด้านนะครับใส่กลับด้านไม่อยู่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการรื้อล้างแล้วก็ประกอบกัน ก็เรากำลังจะทำการ ประกอบ ซีลตัวในนะครับ คือผมจะใช้ตัวนี้ตัวลูกสูบตัวนี้นะครับ ดันซีลเข้าไปเลยนะครับ ก็ ทุกครั้งที่ประกอบก็ต้องมีการหล่อลื่นด้วย น้ำมัน power นะครับ การใส่นะครับใส่ซีลนะครับ สมมุติลูกสูบอยู่ฝั่งนี้ ให้เอาด้านที่ เนี่ยนะครับ เข้ามาข้างในนะครับ ถ้าเราเอาด้านนี้มา มันจะกันน้ำมันไม่ได้ ต้องเอาด้านนี้เข้ามานะครับเพราะว่า แรงดันมาอยู่ข้างใน แรงดันอยู่ข้างในระหว่างซีลกับลูกสูบเวลาลูกสูบเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้นะฮะ การใส่เข้ามา ใส่ยากนิดนึงของใหม่ฟิต ค่อยๆเลื่อนเข้ามานะครับค่อยๆเลื่อนเข้ามา ค่อยๆเลื่อนเข้ามา เนี่ยนะฮะ สังเกตว่าฝั่งลูกสูบอยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนที่จะหันเข้าหาลูกสูบคือฝั่งที่มีร่องนะครับเพราะว่าแรงดันน้ำมันมันอยู่ช่วงนี้นะครับ ถ้าเราเอาร่องออกข้างนอกเนี่ยตรงนี้มันจะกักแรงดันไม่ได้เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นฝั่งทึบนะครับ ก่อนใส่ทุกครั้งนะครับก็ หล่อลื่นนิดนึง โดยที่ ผมจะใช้ ตัวลูกสูบนะครับ เคาะโอลิงเข้าไปเลย เคาะซีลเข้าไปเลยนะครับ ส่วนกระบอกนี่นะครับกระบอกซีลตัวนี้มันจะมาอยู่ช่วงนี้นะครับ ก็หล่อลื่นนะครับมันจะได้ลื่นๆ เทลงไปเลย เคาะให้ซีลมันแน่นนะครับ สำหรับลูกสูบนะครับ จำไว้ว่ามีโอลิง2ตัวนะครับใส่ตัวแรกเข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้ใส่ยากนิดนึง เวลามันปิ้น
เอียงใช่ไหม
เวลาใส่นะครับดูว่า ไอโอลิงสีขาวเนี่ย นะครับมันพลิกมันปิ้นมันลงร่องมันหรือเปล่านะครับ ดูให้ชัวร์ เพื่อความลื่นนะครับ คราวนี้ ฝาปิดนะครับ ก็ ข้างในจะมีโอลิงไว้จะมีซีลอีกตัวนะครับเป็นซีลอ่อนนะครับ มันจะมี2ด้านนะครับด้านที่ตัน กับด้านที่เป็นร่องนะครับ หันด้านที่เป็นร่องเข้าหาฝั่งลูกสูบนะฝั่งลูกสูบฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราใส่นะครับหันด้านที่เป็นร่องออกข้างนอกนะครับ มันเป็นซีลอ่อนนะครับมันไม่ใช่ แข็งแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปมันจะเข้ามันจะมีล็อกของมันพอดีแต่ว่ารถแต่รุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ ตอนใส่ระวังนะครับซีลตัวนี้ต้องค่อยๆใส่ ปึ๊บ นิดนึงเพื่อความลื่นนะครับ โอเค ใส่เข้ามา แหวนล็อกรุ่นนี้เป็นระบบแหวนล็อกนะครับมันจะไม่ใช่แบบบางรุ่นเนี่ยเป็นน็อตขันตรงนี้นะครับล็อกแล้วก็เปิดฝาขึ้นมา แต่รุ่นนี้จะเป็นแหวนล็อกแล้วก็เคาะลงไปแล้วก็ล็อกเลย ร้อยครับ ล็อกข้างใน
ที่ตำแหน่งที่แบบว่าจะโดนจุดสำคัญว่าแต่ตรงนี้น่าจะตำแหน่งที่แบบถ้าน้ำมันรั่วไปจะโดนจุดสำคัญเนี่ยทำแบบ เป็นลายให้หนีน้ำมัน เดิน2 เมตร 3 เมตรเลย เนี่ยแต่ตั้งลำนานหน่อยตัวตั้งลำนานหน่อยแล้วตัวแบบจะตั้งลำแป๊บเดียวแล้วเดินพูดเนี่ย เดินแล้วเดี๋ยวนี้อยากจะเดินนะ แป๊บเดียวแล้วใส่รถอะ ใส่รถได้ไวอะเนี่ยน่าจะพอไหวใส่รถแป๊บเดียว มาเดี๋ยวบางคนแบบช้าเราก็หนักใจไปเยอะผมตอนที่พยายามรีบให้พูดเนี่ยรีบให้เงียบเนี่ยอย่าให้พยายามอย่าให้เล่นมากอย่าให้ดูมากต้องรีบพูดเนี่ยแต่อ้วนผมอะที่เราพูดเมื่อตอน5 ขวบโคตรหนักใจเลยพี่3 ขวบเพราะว่าประวัติว่าแม่เขาโดนปากหนักไงน้องเขากว่าจะพูด5 6 ขวบน้องชายเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันแม่ทำตรงๆป่ะและอีกส่วนนึงว่าแม่มันเกินอายุที่จะคลอดไง3 ขวบ 3 ขวบเงี้ยเราก็คิดอีกมุมนึงว่าผมไปเนี่ยตั้งแต่คลอดเลยภาวนาเลยที่วัดนะไม่ได้ขออะไรเลยขอแค่ให้ลูกพูดได้ไว้นั่นเองพูดได้5 ขวบกว่าพี่พูดแบบความเข้าใจความรู้สึกพ่อแม่ป่ะกลัวลูกจะเป็นใบ้อะพี่ใช่ไหมกลัวลูกจะเป็นใบ้อะ ผมก็เลยคิดว่าแม่เด็ก ไวเลยแหละวิ่งแค่จะวิ่งเลยแค่จะวิ่งเลย
ตัวนี้เป็นไม้ตีกลองนะครับพอดีว่าเราจะใช้ตัวเดิมเพราะว่ามันยังสภาพแบบ โคตรแน่นเลยครับ แต่ว่าเราก็ อัดจาระบีเข้าไปหน่อยนึงนะครับ เพื่อ อายุที่ยาวนานขึ้น อัดจาระบีเข้าไปนะครับในนี้มันจะเป็นจอยนะครับเนี่ย จะมีอะไรหล่อลื่นอยู่ข้างใน โอ้โห โอ้โหแข็งตรงนี้แน่น คือถ้า ไม้ตีกลองหรือลูกหมากแหลกตัวในมันหลวมเนี่ยนะครับเราจับอย่างเงี้ยมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้เลยฮะหัวมันจะเขย่าได้เลยแต่อันเนี้ยคือแบบ โอ้โหแน่น ส่วนตัวนี้ที่มันติดมากับชุดซ่อมนะครับมันเป็นตัว ล็อกนะครับกัน ตัวนี้คลายนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ จะเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวเนี้ยเงี่ยงตัวเนี้ยสองอันเนี้ย มันจะเข้ากันพอดีแบบนี้นะครับเนี่ย ส่วนเราใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับแล้วเราเอาเงี่ยงเนี้ยให้ตรงล็อกตัวนี้พอเราหมุนแน่นเสร็จนะครับเราค่อยมาตี เนี่ยมันจะมีร่องให้ล็อกนะครับเราค่อยมาตีล็อกนะครับ โอเค เนี่ยหมุนไอ้นี่ให้ตรงนะครับ เข้าไป เข้าไป จับกระจายครับ โอเค พอเราหมุนแน่นแล้วนะครับเราก็จะมาล็อก ตีเพื่อจะล็อกนะครับ ล็อกกันคาย ก็พอเราประกอบนะครับ ลูกหมากแหลกตัวในเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการ ใส่ยาง กันฝุ่นแหลกนะครับ กันฝุ่นแหลกคือกันไม่ให้ฝุ่นเข้ามาโดนแกนตัวนี้โดนน้ำโดนอะไรโดนชุดจอยตัวนี้นะครับ ส่วนลูกหมากแหลกตัวนอกเนี่ย เขาก็จะมียางกันฝุ่นของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็พอเราใส่อันนี้เข้ามาฟึบนะครับ มันก็จะมีล็อกของมันจะลงล็อกพอดีนะครับ ส่วนตัวในก็จะเข้า ล็อกพอดีนะครับ พอใส่ ยางหุ้มแหลกเสร็จก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับประกอบลูกหมากแหลกตัวนอกก็ยกใส่ สตาร์ทเครื่อง test เติมน้ำมัน power นะครับก็เป็นอันเก็บเสร็จพิธีกรรมแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ ไปตั้งศูนย์นะครับเพราะว่าเราทำการรื้อลูกหมากแหลกตัวนอกไปแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นเกลียวสำหรับ ปรับล้อซ้ายขวานะครับให้มันเท่ากันนะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะครับ การซ่อมแหลกก็ คนที่พอเป็นช่างก็น่าจะเข้าใจง่ายนะครับแต่ท่านที่อยากดูไว้เป็นความบันเทิงว่าเอ้ยเขาทำกันยังไงเขาซ่อมมันยังไงก็ ดูได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับวันนี้ไม่ได้แผล